สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่องกอบกล้วยงามเลยนะครับเนาะ ขอขอบคุณพี่ไส้ทางชัยภูมินะครับอำเภอภูเขียวนะครับปิดแม่ลูกซื้อสองได้สามไปนะครับเนาะจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับเมื่อนี้ผมกะมาเปิดแบ่งควายแม่ลูกสาวสวยๆนะครับพี่น้องเป็นลูกสาวพอช้างอุดรนะครับเนาะพี่น้องเนาะช้างอุดรเป็นของผู้กองเป็กนะครับเนาะนี่ครับลูกสาวอายุ ยี่สิบเก้ามือครับพี่น้องสิเขาสามสิบมือแล้วครับลูกช้างอุดรนะครับนี่ครับลูกสาวช้างอุดรนะครับ แม่ลูกแรกนะครับพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับเอิกนานาเผางี้ครับเบิ่งลูกลูกหลังเลี้ยงหุยเดียวครับพี่น้องป้าดมาเลยครับ ควายแม่นี่ลูกแรกนะครับพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจำนะครับคุณครับ เอิกนานาเผางี้ครับ ลูกแรกนะครับฟันแท้สามคู่นะครับแม่ครับนี่ครับควายลูกแรกครับพี่น้อง ของงามๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรแน่นอนครับเบิ่งลูกครับ เอิกหนาวเผางี้ป่ะครับเบิ่งแม่ครับเบิ่งเลี่ยมตัวแม่ครับอันนี้ แม่ก็งามเด้อครับพี่น้องเบิ่งถ่ายแม่ครับถ่ายบักสมโอตัสเลยครับแม่ครับ ลูกแรกนะครับนมขาวจุนพูนนะครับ เปิดไว้เจ็ดหมื่นสามพันบาทแล้วครับพี่น้องผู้ชมกำลังมองหาควายไปเลี้ยงนะครับเนาะ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาได้ครับศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ครับพี่น้องควายอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูกแรกนะครับ ส่วนสูงแม่อยู่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกนะครับเนาะ นี่ครับลูกสาว ช้างอุดรนะครับพี่น้อง ผมกำลังมองหาควายไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับเนาะ อยากได้ควายแม่ลูก ลูกตัวเมียครับไม่ต้องไปลุ้นว่าลูกตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่ลูกตัวเมียครับออกชัดเจนเลยครับเบื้องท้ายลูกแล้วครับ เปิดไว้แพงนี่พี่น้องเปิดไปเจ็ดหมื่นสามพันบาทนะครับเนาะ หรือติดต่อที่ Facebook ผมเลยนะครับเด้อ ก๊อฟสอตำลึงทองฟาร์มนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมกะ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับพี่น้อง ผู้กำลังอยากได้ควายไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์แม่บอกความสูงของแม่มาแล้วครับลูกสาวกับเป็นลูกสาวของ ช้างอุดรนะครับพี่น้องของผู้กองเป็กนะครับเนาะ นี่ครับ ของงามๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับตัวนี้ครับ เปิดไปบ่แพงครับเปิดไปเจ็ดหมื่นสามพันบาทนะครับมันหอบอยู่เลยนะครับพี่น้องเด้อตากแดดนะครับเอิ้นหนาวเผาอย่างนี้ครับมึงขวนครับ ขวนจับดีนะครับพี่น้องขวนหาบเงินหาบทองครับนี่ขวนหน้าขวนหลังมีเบิดนะครับพี่น้องเด้อ ควายแม่นี่งามครับเบิ่งเงาหางดูครับลูกได้ยี่สิบเก้ามือครับ เล็บหน้าเล็บหลังดีเด้อพี่น้องมึงเล็บหน้าครับเล็บหลังเด้อครับนี่ เล็บหลังเล็บหน้าดีครับถุงเท้าสีขา ตาแต้มแก้มจำนะครับนี่ครับตาแต้มแก้มจำนะครับ เอิกดาวเผางี้ครับพี่น้องเบิ่งบักเผาครับ เปิดไปเจ็ดหมื่นสามนะครับพี่น้องควายสาวควายลูกแรกนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับเด้อ กูกำลังมองหาควายไปเลี้ยงนะครับเนาะ แม่ลูกลูกตัวเมียครับ เบิ่งความงามครับ เอิกหนาวเผางี้ครับ เบิ่งลูกนะครับพี่น้องเอ้ยลูกงามบ่ครับ ลูกหนังเหลียงอีหุยเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งลูกครับ ลูกสาวอายุยี่สิบเก้าวันครับ ตาแต้มแก้มจำเด้อครับลูกเป็นตาฮักนะครับ เปิดไปเจ็ดหมื่นสามพันบาทนะครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองผมได้นะครับเนาะศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับ ขอขอบคุณผู้ที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube ก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง หาของดีๆราคาถูกๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้นอนครับ สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบนะครับพี่น้อง เปิดไว้เจ็ดหมื่นสามพันบาทนะครับเด้อ ผู้ใดที่กำลังมองหาควายแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับเนาะ ที่แหละครับ ของเงียบงามมาฝากพี่ฝากน้องในราคาถูกๆครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะครับ เลี่ยมตัวแม่จะชัดนะครับ บางตาอย่างงี้ครับ เขาตัวขั้นซ้อนเปิดกวางสวยนะครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจำดีนะครับเนาะ ตึกหนาๆเผาอย่างงี้ครับ ไอ้กำลังมองหากล้วยแม่ลูกนะครับเด้อลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ